คุณกำลังฟัง Lumpsum Podcast Lumpsum สนับสนุนทุกเป้าหมายชีวิต
สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ SumMoney เล่าเรื่องเงินให้เป็นเรื่องง่ายกับเก๋ๆดารินปริญญากุลค่ะ ใน episode ที่ 8 นะคะ ตามสัญญาค่ะ วันนี้จะมาแบ่งปันนะคะ วิธีการตั้งเป้าหมายชีวิต เพื่อพิชิตเป้าหมายการเงิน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  ใส่เอฟเฟกต์ให้ตัวเองด้วยนะคะ ถามว่าทำไมเราต้องตั้งเป้าหมายชีวิตก่อนเป้าหมายการเงินนะคะคำตอบก็คือเพราะว่ามันจะทำให้เป้าหมายการเงินของเรานั้นมีโอกาสที่จะเป็นจริงได้มากกว่าการตั้งเป้าหมายเป็นตัวเงินเพียงอย่างเดียวค่ะ เก๋มีตัวอย่างนะคะ เป็นตัวอย่างคลาสสิกเลยเป็นเคสของโค้ชหนุ่ม Money Coach นะคะ ที่แกเคยเขียนเล่าไว้ในหนังสือ Money 101 นะคะเขาบอกว่าหลังจากที่โค้ชหนุ่มเขาปลดหนี้ของที่บ้านได้แล้วเนี่ยเป้าหมายของเขานะคะ ก็คืออยากมีเงิน100ล้านบาทภายใน5ปีค่ะ ตอนนั้นเนี่ยโค้ชหนุ่มบอกว่าจริงจังมากถึงขั้นที่เขียนแปะฝาบ้านไว้เลยนะคะ จนกระทั่งวันหนึ่งค่ะ คุณแม่ของโค้ชเนี่ยก็เข้ามาถามนะคะ โค้ชหนุ่มบอกว่าเป็นคำถามที่เปลี่ยนชีวิตเขาเลย เป็นคำถามง่ายๆค่ะ แม่ถามว่าแกจะเอาเงินไปทำอะไรตั้ง100ล้านนะคะโค้ชหนุ่มก็บอกว่าหลังจากได้ยินคำถามนี้เนี่ยก็เลยกลับไปคิดทบทวนเป้าหมายของตัวเองอีกครั้งหนึ่งค่ะว่า เราจะเอาเงินไปทำอะไรตั้ง100ล้านนะคะ ปรากฏว่าโค้ชหนุ่มคิดเท่าไหร่ก็คิดไม่ออกค่ะว่าเงิน100ล้านเนี่ยจะเอาไปทำอะไรเพราะว่าด้วยวิถีชีวิตนะคะด้วยไลฟ์สไตล์ของโค้ชหนุ่มเองเนี่ยเขาเป็นคนที่มีความสุขง่ายๆอะค่ะชอบอยู่กับครอบครัวก็คือมีบ้านที่อยู่สบายๆสักหลังนึงมีรถที่ใช้แบบครอบครัวสักคันนึงมีเวลาอยู่กับคนที่รักได้ทำงานที่รักได้แบ่งปันบ้างอันนี้เขาโอเคแล้วซึ่งคิดไปคิดมามีเงินเก็บในระดับ10ล้านบาทแล้วก็เอาไปต่อยอดลงทุนเนี่ยเท่านี้ก็เพียงพอแล้วคือมันไม่จำเป็นต้องมีถึง100ล้านนะคะดังนั้นเป้าหมายชีวิตจึงจำเป็นแล้วก็มีความสำคัญต่อเป้าหมายการเงินของเราค่ะคือเราจะต้องรู้ไลฟ์สไตล์ของตัวเองก่อนนะว่าเป็นแบบไหนแล้วมันต้องใช้เงินเท่าไหร่เพราะว่ามันจะตอบ why ของเราได้ค่ะว่าทำไมเราต้องมีเงินจำนวนนี้มันจะทำให้เราพยายามหาทางที่จะไปถึงมันให้ได้มันทำให้เรารู้ว่าเราต้องทำอะไรบ้างเพื่อที่จะไปถึงตรงนั้นนะคะเป้าหมายชีวิตของคนเรานะคะที่โค้ชหนุ่มแนะนำไว้คือควรมีใน6มิติด้วยกันนะคะวันนี้ก็ขออนุญาตเอาคำจากโค้ชหนุ่มนะคะมาถ่ายทอดมาแบ่งปันให้เพื่อนๆใน SumMoney ด้วยนะคะเป้าหมายชีวิตใน6มิตินั้นประกอบด้วยมิติแรกนะคะอันนี้เรียงตามลำดับความสำคัญเลยนะคะมิติแรกคือมิติด้านสุขภาพค่ะซึ่งต้องให้ความสำคัญอย่างมากเป็นอันดับหนึ่งนะคะโดยเฉพาะในช่วงที่มีวิกฤตโควิดโรคระบาดนะคะความไม่มีโรคความที่ร่างกายแข็งแรงเป็นลาภอันประเสริฐค่ะแล้วก็เป็นพื้นฐานสำคัญที่จะทำให้เราไปต่อในเป้าหมายด้านอื่นๆด้วยคุณลองคิดดูถ้าเกิดว่า คุณสุขภาพไม่ดีสักอย่างเดียวนะคะ เป้าหมายทุกอย่างของคุณมันจะรวนไปหมดเลยนะคะเป้าหมายในมิติที่2ค่ะก็คือมิติด้านครอบครัว ครอบครัวเนี่ยสำคัญรองลงมานะคะ เรามีเป้าหมายด้านความสัมพันธ์ในครอบครัวยังไง เราจะพาพ่อแม่ไปทานข้าวเดือนละกี่ครั้ง โค้ชหนุ่มแนะนำว่าให้ลงปฏิทินไว้เลยนะคะ จะได้ไม่มีอะไรอื่นๆมาแทรก เพราะว่าบางทีเนี่ยเราต้องยอมรับนะคะว่าคนใกล้ตัวเนี่ยเราก็ไม่ค่อยได้ให้ความสำคัญกับเขามากนะคะ ดังนั้นลงเวลาไว้ก่อนเลย อย่าให้อย่างอื่นมาแทรกสำหรับมิติความสัมพันธ์ด้านครอบครัวนะคะมิติด้านที่3คือด้านของการงานค่ะ เราอาจจะมีเป้าหมายเติบโตในสายอาชีพทำยังไงบ้างนะคะ แต่ว่าที่โค้ชหนุ่มแนะนำแล้วก็เก๋ก็เห็นด้วยนะคะ ว่าเราควรจะมีเป้าหมายอาชีพที่2อาชีพที่3ไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าหลังจากมีวิกฤตโควิดเนี่ยทุกคนคงเห็นแล้วว่าแหล่งรายได้จากที่เดียวนั้นไม่น่าจะเพียงพอ แต่ขีดเส้นใต้3เส้น5เส้นเลยนะคะ ว่าแหล่งรายได้ที่2ที่3จะต้องไม่ไปเบียดเบียนสิ่งที่คุณทำให้ออฟฟิศหรือว่าใครที่ทำงานประจำนะคะ อันนี้แฟร์ๆกันเนาะด้านที่4นะคะก็คือมิติในด้านการเงินค่ะ อาจจะเป็นเป้าหมายในการเก็บเงิน การลงทุน หรือว่าการปลดหนี้ก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่เคยวางแผนการเงินนะคะ เก๋ก็แนะนำว่าเราอาจจะมีเป้าหมายเริ่มต้นวางแผนการเงินให้จริงจังให้เป็นเรื่องเป็นราวก่อนนะคะ อย่างเช่นเก๋เป็นต้น เก๋มีเป้าหมายนะคะ ตอนนี้ว่าเราจะเริ่มต้นวางแผนการเงินอย่างจริงจังนะคะ แล้วก็เราจะรู้เองค่ะว่าเราจะต้องทำอะไรใน step ต่อไปบ้างนะคะด้านที่5มิติที่5ค่ะก็คือเป้าหมายในด้านของการพัฒนาตัวเองค่ะ อาจจะเป็นการเพิ่มทักษะบางอย่าง เพื่อให้เรามีทักษะเพิ่มขึ้นแล้วก็ upskill เพิ่มมูลค่าของเรา เราก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้นด้วยนะคะ หรือว่าเป้าหมายในการพัฒนาตัวเองด้วยการอ่านหนังสือเป็นต้นนะคะ ด้านสุดท้ายค่ะสำคัญเหมือนกันก็คือการแบ่งปันค่ะ เพราะว่าคนเราจะรวยไม่ได้ถ้าเกิดให้ไม่เป็นนะคะ เราก็ควรจะมีเป้าหมายการแบ่งปันของเราไว้เลย อาจจะไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นเงินทองนะคะ บางคนอาจจะให้ด้วยกำลังกายกำลังความคิดทำตัวให้เป็นประโยชน์ บางคนอาจจะไปอ่านหนังสือเสียงให้คนตาบอด หรือว่าการเงินบริจาคเล็กๆน้อยๆได้หมดนะคะ แต่ว่าในส่วนนี้ก็ควรต้องมีด้วยนะคะ เมื่อตั้งเป้าหมายครบ 6 มิติแล้วค่ะ ก็อย่าลืมติดตามผลทบทวนแล้วก็รีวิวบ่อยๆ เพื่อที่จะปรับปรุงแล้วก็พัฒนาเป้าหมายของเราด้วยนะคะ ในวันนี้เนี่ยเก๋จะขอลงรายละเอียดในเรื่องของเป้าหมายการเงินค่ะ เพราะปฏิเสธไม่ได้เนาะว่าเงินเนี่ยเป็นเครื่องมือที่จะทำให้เราไปถึงเป้าหมายสูงสุดของชีวิตทุกคน ซึ่งก็คือความสุขนั่นเองจะมีคนเถียงไหมคะว่าเฮ้ยเงินซื้อความสุขไม่ได้หรอก <laughs> อันนี้เก๋ก็จะบอกว่าเก๋เห็นด้วยเลยนะคะว่าเงินเนี่ยซื้อความสุขไม่ได้ แต่ถ้าไม่มีเงินเนี่ยคุณทุกข์แน่นอน อันนี้เห็นด้วยเนาะเข้าใจตรงกันนะ <laughs> ซึ่งจะบอกว่าถ้าเรามีความสุขง่ายๆนะคะเราก็ไม่ต้องใช้เงินมากแบบโค้ชหนุ่มที่เล่าให้ฟังไปแล้วนะคะว่าเฮ้ยบางทีความสุขเราอาจจะไม่ใช่เงินร้อยล้านพันล้านอะเรามีเงินแค่ระดับหนึ่งเราก็มีความสุขแล้วอันนี้ก็ถ้าเรามีความสุขง่ายเราก็เหนื่อยน้อยหน่อยแต่ถ้าความสุขเรามันต้องใช้เงินมากเราก็อาจจะต้องเหนื่อยมากหน่อยก็แค่นั้นเองนะคะซึ่งถ้าเกิดว่าเราดูดีๆเนี่ยเราก็จะพบว่าเป้าหมายทั้ง6มิติที่เราตั้งไว้ตอนแรกนะคะล้วนแต่จะต้องใช้เงินเนี่ยเป็นตัวขับเคลื่อนจะมากจะน้อยเนี่ยมันก็แล้วแต่การออกแบบชีวิตของเราเองเลยนะคะเก๋มีสมการอันนึงมาฝากค่ะชื่อว่าสมการความสุขนะคะความสุขเนี่ยเท่ากับความคาดหวังลบด้วยความจริงลบด้วยความเสี่ยงอยากให้ทุกคนลองคิดภาพตามนะคะว่าเห็นด้วยไหมว่าใช่ไหมนะคะซึ่งความคาดหวังความจริงแล้วก็ความเสี่ยงเนี่ยเป็นสิ่งที่เราต้องบริหารจัดการค่ะเพื่อให้เราเนี่ยไปถึงความสุขที่เราตั้งไว้อย่างที่บอกนะคะว่าความคาดหวังของเราเนี่ยถ้าเกิดว่าเราหวังเยอะในขณะที่ความเป็นจริงคือความสามารถของเราน้อยเนี่ยเราก็ต้องพัฒนาตัวเองขึ้นไปนะคะถ้าเกิดฝันใหญ่เราก็เหนื่อยหน่อยนะคะส่วนความเสี่ยงเนี่ยเราสามารถบริหารจัดการได้ด้วยการหาความรู้ค่ะเพื่อให้เห็นภาพนะคะเก๋ก็มีตัวอย่างที่อ้างอิงมาจากหนังสือเหนื่อยชั่วคราวสบายชั่วโคตรของคุณพอภัทรพลศิลปาจารย์นะคะเขายกตัวอย่างเป็นไลฟ์สไตล์3คลาสเผื่อว่าใครจะเอาเป็นไอเดียนะคะถ้าคุณมีไลฟ์สไตล์แบบ First Class นะคะคืออาจจะต้องบินไปเที่ยวเมืองนอกทุกเดือนจะต้องมีบ้านเป็นคฤหาสน์จะต้องมีรถหรูจะต้องมีคนรับใช้อะไรอย่างเงี้ยเป้าหมายการเงินของคุณอาจจะต้องมีเงินใช้เดือนละเป็นล้านหรือถ้าเกิดว่าลดลงมาหน่อยเป็น Business Class คุณก็อาจจะต้องมีรายได้หรือมีเงินใช้เนี่ยเดือนหนึ่ง 300,000 หรือบางคนบอกว่าฉันขอ Economy Class ก็พออาจจะต้องการเงินเนี่ยเดือนละ 3-50,000 บาทต่อเดือนก็พออันนี้ไม่มีถูกไม่มีผิดนะคะขึ้นอยู่กับขนาดความสุขของเราเลยเราออกแบบเองได้นะคะซึ่งอย่างเก๋เองเนี่ยเก๋มองว่าเก๋มีความสุขง่ายๆนะคือถ้าเกิดว่าเก๋มีเงินใช้แบบว่าใช้จ่ายได้จริงๆอ่ะเดือนละ 30,000 50,000 เก๋อยู่ได้แล้วอันนี้เก๋ก็จะเหนื่อยน้อยหน่อยนะคะเมื่อเราได้ไลฟ์สไตล์ที่เราต้องการแล้วค่ะเราก็ต้องมาตั้งเป้าหมายการเงินเราจะทำยังไงนะคะเก๋ก็มี guideline ในการตั้งเป้าหมายการเงินมาฝากอันนี้เอามาจากหนังสืออีกเล่มนึงนะคะก็คือ Money Lecture ของคุณเบสเจ้าของเพจลงทุนศาสตร์นะคะปกติเนี่ยเราน่าจะคุ้นเคยกับการตั้งเป้าหมายแบบ SMART เนาะ SMART แต่ว่าใน Money Lecture เนี่ยเขาปรับเป็น SMIRT ค่ะอาจจะอ่านว่าสมิธก็ได้เนาะ โดยตัว S เนี่ยนะคะยังคงเป็น specific ก็คือเฉพาะเจาะจงนะคะ ส่วน M measurable ชี้วัดเป็นตัวเลขได้ อันนี้ยังคงเดิมนะคะ ส่วน A ที่หมายถึง achievable ทำได้จริงไม่ยากหรือง่ายเกินไป อันนี้เนี่ยเอาออกนะคะ เพราะว่าคุณเบสบอกว่าสำหรับเป้าหมายทางการเงิน บางคนอาจจะตั้งแบบว่าง่ายมากๆ หรือว่ายากมากๆก็ได้ อันนี้มันเป็นส่วนตัวของเรา มันขึ้นอยู่กับตัวเรานะคะ แล้วก็เปลี่ยนจากตัว A นะคะ เป็นตัว I ค่ะ ก็คือ important แทน ก็คือระดับความสำคัญค่ะ ที่ต้องแบ่งเป็น 2 ขั้นนะคะ 2 ระดับก็คือ want อันนี้เราแค่อยากได้ หรือว่า need ก็คือจำเป็นนะคะ ส่วนตัว R ค่ะ เปลี่ยนจาก relevance นะคะ เป็น risk acceptance ก็คือระดับความเสี่ยงที่เรารับได้ แล้วก็ T ยังเป็นตัวเดิมก็คือ time bound คือมีกรอบเวลาที่ชัดเจนค่ะ ซึ่งเป้าหมายทางการเงินนะคะ ถ้าเกิดว่าเราซอยย่อยเป็น 3 ระยะ ระยะสั้น ระยะกลาง แล้วก็ระยะยาว มันจะทำให้เราเห็นพัฒนาการของตัวเอง แล้วก็มีแรงผลักดันให้เราทำอย่างต่อเนื่องได้ค่ะเก๋ยกตัวอย่างนะคะ เป็นเป้าหมายของเก๋เองแล้วกันนะคะ เผื่อเป็นไอเดียให้กับเพื่อนๆเนาะ เป้าหมายระยะสั้นของเก๋นะคะ อย่างเช่นเก๋อยากได้จักรยานคันใหม่ค่ะ ราคา 50,000 บาท ภายในเวลา 2 ปี ความสำคัญเนี่ยแค่ระดับวอนก็คือแค่อยากได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเก๋ไม่อยากเสี่ยงเลย เก๋ก็เลยเลือกเก็บเงินนะคะ เดือนละ 2,000 บาทในสลากออมสิน ก็คือได้ดอกเบี้ยกรุบกริบนะคะ แล้วก็มีลุ้นถูกรางวัล แต่ว่าเอาจริงๆนะคะ เก็บไปเรื่อยๆ พอมีโควิดมา เก๋ก็ยกเลิกเป้าหมายนี้ไปเลยค่ะ เพราะว่าดูแล้วมันไม่จำเป็น มันแค่วอนไงแค่เราอยากได้ แล้วเก๋ก็โยกเงินจำนวนนี้ไปปิดบัตรเครดิตแทน เพราะว่าในภาวะแบบนี้เราไม่อยากมีหนี้ที่ไม่จำเป็นนะคะ ส่วนเป้าหมายระยะกลางของเก๋นะคะ เก๋ต้องการเก็บเงินสำรองฉุกเฉิน 200,000 บาทในเวลา 3 ปี ถ้าใครฟังเก๋มาตั้งแต่ episode แรกจะรู้ว่าจุดอ่อนของเก๋เลยก็คือเก๋ไม่มีเงินสำรองฉุกเฉินนะคะ ตรงนี้เนี่ยเป็นความสำคัญมาก ระดับความสำคัญเก๋ก็เลยให้ระดับ need นะคะ ก็คือจำเป็น เก๋จะต้องหาแหล่งที่เก๋จะเอาเงินไปวางไว้แบบปลอดภัยหน่อย ก็คือไม่อยากเสี่ยงเลย เก๋ก็เลยเลือกฝากประจำค่ะ ถ้าฟังกันมาตลอดก็จะรู้ว่าเก๋ไปฝากประจำแบบไม่เสียภาษีนะคะ ได้ดอกเบี้ยประมาณ 2.5% ที่เคยเล่าไปแล้วนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเก๋มีเงินพิเศษได้รายได้จากนู่นนี่ได้โบนัสหรืออะไรต่างๆมา เก๋ก็จะเอามาลงในก้อนนี้ก่อนนะคะเป้าหมายระยะยาวค่ะ คิดว่าน่าจะเป็นเป้าหมายระยะยาวของทุกคนด้วยก็คือเก็บเงินไว้ใช้ในยามเกษียณนะคะ อย่างที่บอกว่าเก๋เป็นคนที่มีความสุขง่ายๆนะคะ เก๋ไม่ต้องการอะไรมาก ถ้าเก๋เกษียณแล้วเก๋แค่ได้สุขภาพดี ได้ไปปั่นจักรยานบ้างอย่างมีความสุขก็พอแล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยเก๋คำนวณแล้วเก๋ต้องการเงินเพียงแค่ประมาณ 5 ล้านบาทนะคะ ภายในเวลา 20 ปี ตอนนี้เวลาเหลือน้อยแล้วเนาะ อายุเราก็มากขึ้นทุกปี ความสำคัญเนี่ยระดับ need นะคะ ก็คือจำเป็นบนความเสี่ยงที่รับได้คือ 8-10% เก๋มองว่าระยะยาวเนี่ยเก๋เสี่ยงได้มากหน่อยนะคะ เงินก้อนนี้หลักๆเก๋ก็เก็บไว้ในกองทุนนะคะ เป็นกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ เป็น LTF เป็น RMF เป็นต้นนะคะจะเห็นได้ว่าเมื่อเรามีแผนที่ชัดเจนอ่ะมันก็จะเป็นรูปธรรมมากขึ้นค่ะ มันไม่ใช่แค่เป้าลอยๆว่าอยากมีเงินร้อยล้านพันล้านอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าทุกๆระยะของเป้าหมายการเงินของเราเนี่ยเรารู้ว่าเราทำมันเพื่ออะไรนะคะ ซึ่งตรงนี้เก๋มองว่ามันจะทำให้เรามีพลังที่จะทำมันให้สำเร็จมากขึ้นนะคะ สรุปค่ะ การตั้งเป้าหมายชีวิต 6 มิตินะคะ ประกอบด้วยสุขภาพ ครอบครัว การงาน การเงิน การพัฒนาตัวเอง และการแบ่งปันนะคะ ส่วนการตั้งเป้าหมายการเงินแบบ SMIRT หรือว่า SMIRT นะคะ ก็คือ specific เฉพาะเจาะจงค่ะ measurable ชี้วัดเป็นตัวเลขได้ important ระดับความสำคัญก็คือ need หรือ want นะคะ แล้วก็ risk เป็นความเสี่ยงที่เรายอมรับได้ และ T คือ time มีกรอบเวลาที่ชัดเจน โดยให้แบ่งเป็น 3 ระยะคือสั้นกลางและยาวนะคะ เทปนี้เนี่ยถือว่าเป็นเทปส่งท้ายปีของ SumMoney นะคะ เก๋ก็จะถือโอกาสนี้อวยพรปีใหม่ให้กับแฟนๆรายการเลยก็แล้วกันนะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ทั้งสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพการเงิน ซึ่งทำได้ง่ายๆนะคะ ด้วยการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน ซอยเป็นเป้าหมายย่อยๆ รีวิว แล้วก็วัดผลบ่อยๆ ที่สำคัญก็คือลงมือทำอย่างต่อเนื่องค่ะ ขอให้ปี 2564 เป็นปีที่ดีของทุกคนนะคะวันนี้ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามนะคะ ถ้าคิดว่าคอนเทนต์นี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟัง แล้วก็ฝากกด Subscribe ช่อง Lumpsum กดไลค์กด Follow เพจ Lumpsum ด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ เกี่ยวกับการบริหารเงินและการพัฒนาตัวเองในทุกมิติ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีปีใหม่ค่ะ